เพื่อนๆครับเรากำลังอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกขาออกฝั่งทิศตะวันตกทิศทางมุ่งหน้าจากตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมุ่งหน้าออกไปทางฝั่งอยุธยาครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับหลังจากผ่านพ้นสถานีรถไฟฟ้าขนาดใหญ่มาแล้วให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับโค้งเล็กๆบริเวณวัด ทางเข้าวัดลาดปลาดุก อันตรายครับเห็นไหมครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีไฟครั้งแรกข้ามเส้นขาวมาแล้วผมเห็นอาการตั้งแต่แรกแล้วครับเพื่อนๆครับว่าข้างหน้านู้นเขาชะลอตัวรถบรรทุกพี่เขาบรรทุกมาหนักครับเพื่อนๆครับพี่เขาอาจจะสังเกตเห็นไม่ทันออกขวาได้พี่เขารีบออกขวาออกมาปุ๊บกับพี่ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆครับแล้วเขาพยายามชิดขอบทางทางด้านขวาเพื่อให้ผมมองเห็นซ้ายครับกำลังซ้ายครับซ้ายลดความเร็วซ้ายลดความเร็วครับผมเห็นซ้ายไปได้ใช่ไหมครับผมก็ออกซ้ายมาพี่เขาค่อมไว้ให้ผมเห็นซ้ายครับพอออกมาปุ๊บตอนนี้พี่เขายังยกคันเร่งอยู่นะครับความเร็วพี่เขาลดลงลดลงลดลงความเร็วผมมากขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้มีช่องข้างหน้าเห็นไหมครับพี่เขาลดความเร็วเพื่อให้มีช่องข้างหน้ารอจังหวะนะครับของผมแซงไปทางด้านขวาเพื่อนๆคอยดูนะครับได้จังหวะเห็นช่องนะครับอันนี้เติมได้ครับผมพยายามเติมขวาเพื่อที่จะออกขวาครับเพื่อนๆครับหลังผมโล่งนะครับพอผมออกขวาได้เห็นไหมครับพี่เขาก็ออกซ้ายแล้วก็ออกซ้ายไปเหมือนเดิมจังหวะแบบนี้เป็นไปได้ครับเพื่อนๆครับเมื่อถึงทางโค้งหรือบริเวณนี้นะครับชนท้ายกันบ่อยนะครับเพื่อนๆครับใช้ความระมัดระวังครับสวัสดีครับ